เน็ตไม่ค่อยมีฮะ กว่าจะได้เน็ตนะครับเนาะ ขึ้นไม่รู้กี่รอบ จับไว้นะยกไม่ได้จับไว้เด้อ สาวน้อยจับไว้เด้อสาวน้อยเด้อ จ้าไอของเราหลายแพ็คจับไว้นะคุณนะจับไว้จับไว้อย่าอย่าปล่อยมือเด้อ อย่าเพิ่งไปมือปล่อยมือนะให้หลวงตาท่านเคาะเสร็จก่อนนะครับ อ่านั่งตรงๆนะครับเนาะจ้านั่งตรงๆนะครับเนาะไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะอันนี้จับไว้เลยสองมือเลยจับน้ำเลยจับน้ำเลยจ้าจับไว้นั่นเลยครับผมสาธุครับ โอ้กว่าจะได้เน็ตนะครับเนาะ เนี่ยอยู่ในหุบเขา กว่าจะได้เน็ต มาครับ เป็นได้ลำบากนะฮะบางทีก็หลุดขึ้นแล้วหลุดขึ้นแล้วหลุดนะ ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีเวลานะวิ่งโน่นวิ่งนี่นะครับหาที่พักด้วย นะ พอช่วงบ่ายก็ อย่าว่าแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะนะครับช่วงเช้าก็เน็ตก็ไม่ค่อยมีนะตามเขาก็ขึ้นเป็นบางช่วง เป็นช่วงเนอะ อันนี้รถนำเที่ยวเหรอ มอเตอร์ไซค์ นี่นะขี่มอเตอร์ไซค์หาเที่ยวนะสนุก ครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับนั่งตรงๆนะครับตรงๆเด้อ นั่งตรงๆครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube เบาถิ่นถิ่นบุไทยนะครับทาง YouTube นะครับทางเพจ Facebook ได้นะครับพิมพ์หัวข้อที่ไม่รู้พิมพ์แบบไหนละเออพิมพ์ขึ้นแล้วก็โอเค อาจับยกขึ้นไปเคนถวายนะน้ำด้วยนะจับน้ำเลยจ้า นั่งตรงๆนะครับนั่งตรงๆอนุโมทนาสาธุครับ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับจ้า นี่ก็หลวงตาก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วครับ สวัสดีครับสุรอสวัสดีครับ กี่ขวบแล้วเนี่ย สี่อ๋อ ครับ หลวงตาท่าน สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับเนาะ ว้ายสาวน้อย จ้านั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะจ้า นี่ก็โอ้ ไวเด้อ อ่าลงไวนะครับ ไวนิดหนึ่งเด้อเอาเร็วมา ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย ไม่รับปัจจัยนั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะนั่งตรงๆเด้อ จับไว้เลยอย่าถือเงินไว้มือไม่รับปัจจัยนะครับใส่กระเป๋าเลยครับ ใส่กระเป๋าเลยเอาเงินใส่กระเป๋าเลยครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยครับใส่กระเป๋าเลยครับ โทษนะครับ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 ใส่ใส่ในกระเป๋ากางเกงเลยครับใส่กระเป๋ากางเกงเลยหลวงตาถ้าไม่รับอย่าถือไว้ในมือเนาะ อ่าโอเคสาธุครับผมเอาถอดหมวกด้วยครับหมวกหมวกหมวกเอาออกด้วยแม่เจ้าออกเลยจ้าสาธุครับผม ครับรถขึ้นไปฟังหูเหลืองไปอธิบายนะบอกฟังฟังบอกเข้าใจ
ให้อย่างเดียวเลย มีแต่ให้อย่างเดียวเลย
ครับผมไม่ได้สิให้อย่างเดียวเลย
ปัจจัยเขาไม่จักปัจจัยเลย
เออบ่เจ้าปัจจัยเนาะต้องว่าตรงๆเนาะ เออ เงิน ผ่านมาถึงภูเก็ตว่าเงินก็ยังบ่เข้าใจปัจจัยก็บ่เข้าใจต้องได้ไปเรียนภาษาพม่านำเขาเลย อาข้ามมาไหมลูกมากล้าไหม เออ มาไม่ทันเนาะ ย้อนมาก็ได้นะลูกนะ เออไปรอข้างหน้าได้ นี่มันต้องมันต้องให้คน <laughs> พื้นที่
โอ้ยได้หวาน
อธิบาย
ภาษานี่ได้มาด้วยกันเพราะคนละภาษาเนี่ย
เออ เออ
อบตเออแม่บอก
อะไร คนเมื่อวานนี่ไปทางไหนแล้วไอ้ที่ซักไล่เต็มตัววะ
โอ้ใส่แล้วแปดสิบกิโล
คนละเขตครับคนละเขต
ฟ้าคนละเขตก่อน
แปดสิบโลเมื่อวาน
มาไกล
ถ้ามามาต้องตีกลับแปดสิบโล
อ๋อ อ๋อ ต้องมาส่งผลก็ได้
มามากันย่อ
วะแขละโก วะแขละโก วะ แขละโก ตำบลแม่อุสุ
แขละโก
แขละโก
มีผู้สาวอยู่เขียนจะหมายหากันบุญเรื่อง
แม่อุซู ท่าสองอย่าง
โกครับ
แข
โก
ไม่แค่แล้ว
ตั้มอ่านไหนฟังเนี่ยตั้ม
วัดแขโกใช่
วัดเชโก
มันเป็นศัพท์เฉพาะ
แต่บางคนเขาจะอ่านว่า วัดแขก
แขละโก เป็นศัพท์เฉพาะอ่านได้ถูกทุกอย่าง
แต่ผมพิมพ์ Google มันยังบ่ไปตามเว้าเลย
ใช่เขาเรียกว่าศัพท์
คำไหนแปลกๆเนี่ย
เขาเรียกว่าศัพท์เฉพาะ เอิ้นไปได้กระทึกผมมีในพจนานุกรม
ครับ ทีนี้ปวดหัว มันบ่ไปนำ
สิริบ่ไปเลยสิริไปบ่ได้ สิริบ่บ่มีในพจนานุกรม ไปบ่เป็น
ไก่ได้บ่
อ๋อใกล้จะถึงแล้ว โอ้ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงแล้ว ไอ้ที่มีสัญญาณนี่ก็เพราะว่ามีมีด่านนะครับสัญญาณได้มีได้เพราะด่านนะครับด่านก็มีด่าน ตรวจนะครับเขาก็จะมีเสาสัญญาณให้นะครับนะ ถ้าอยู่ไกลด่านนี่ก็หมดสิทธิ์เลยครับ หมดสิทธิ์เลย มันมีสัญญาณนะครับอันนี้ก็เหลือสองร้อยเมตรนะครับถึงจะได้สัญญาณนะครับเมื่อกี้ นี่ ห้อย ยางลัดไปนี่ก็ได้นี่นี่ ขึ้นไปนี่นี่ ที่พัก นี่ครับนี่ ถ้าไม่ถึงด่านนี่ถ้าไม่ใกล้ด่านนี่หมดสิทธิ์แล้วครับสัญญาณเนี่ย เนี่ยตชดนะครับสามสี่สี่สี่นะครับ ถึงแล้วนะครับที่พักโน้นนะครับ บนเนินเขานะครับนะที่เห็นอาคารนะครับ ไม่ใช่ภูเขาโน่นนะ เนินเขา เอาไว้แล้วครับ รถข้างหลังนะรถข้างหลัง ไอ้ ไปก่อน
รถเยอะครับ
ไหนครับผม
ครับ
นี่นี่ส่งจนสุดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับส่งจนถึงเข้าหลวงตาเข้าที่พักเลยครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ต่อไหมครับ
ครับพรุ่งนี้ต่อครับ
พรุ่งนี้ส่งส่งต่อเองเนาะ
ครับพรุ่งนี้ไปต่อถึงสะพานนู่นนะครับประมาณเจ็ด สิบโล
สิบโล
จากนี่ไปครับ
อ๋อ นึกว่าไปส่งถึงแม่ฮ่องสอน
อ๋อ ถ้าไม่ติดภารกิจก็น่าจะไปได้ครับติดภารกิจหลายอย่าง
เนาะ ติดไหม
ครับ
ลาได้ไหม
ผมเพิ่งลากลับมาเนี่ยครับครับ
โอ้เราลาปีใหม่ บ้านอยู่ไหนครับ
ครับ ผมอยู่เชียงรายครับคุณเชียงรายครับ
เชียงรายอ๋อ เออ อันนี้ค่ะทางตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ถึงที่พักนะฮะตำรวจตระเวนชายแดนนะ
อ๋อครับครับครับ
ยกขึ้นตรงๆนะยกน้ำขึ้นนะครับ อันนี้จับไว้เด้อโอ้โหน้ำผึ้งสาธุเลยจับไว้เด้อจับไว้นะครับ ฮะ
ใครเป็นคนจัด
ไป
ใคร
นี่แหละขึ้นไปนี่แหละ
ไม่บอก
เออขึ้นไปนี่บ่มีครับ บ่มีหมองพัก
รถจอดที่ไหน
แต่เขาอยู่ที่ไหนมาที่ไหนนะครับ
ขึ้นขึ้นนี่
อ๋อโรงเรียนที่แม่ปะโค
ครับผม
โรงเรียนนะครับ ครับครับเดี๋ยวมีทีมงานไปจัดละ โรงเรียนนี้ ยานั่นแหละ
หานั่งตรงตรงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋ออาจารย์สาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่องอายกน้ำขึ้นเลยยกยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลย
อ๋อจอทอที่
ยกน้ำขึ้นเลยนะยกน้ำขึ้นรอเลยนะครับ
จอท่อที่จอท่อที่ จอท่อที่
จอที่บอกว่าจอที่นี่จอจอ
อ่าจอท่อที่
อ่ะฮะ
จอท่อที่
เออ ได้ได้ภาษา
ผมไม่อยู่
ได้หลายภาษาเลย อ่ามาเลย
เพี้ยนกับเพี้ยนในภาษาเดียวกันอะไร
นี่หัวหน้าครับ
อ้าว
อ่านั่งตรงๆนะครับ
จอท่อที่
เอาเบิกอาจารย์โกแล้วได้ภาษาแล้ววันนี้
จอทอดน้ำผึ้ง
เออมึงก็ที่น่ะจอที่น่ะจอที่ตาปอกคนดอเลยพระ
จอท่อที่ จอท่อที่
มีมีเจ้าที่กู้ภัยด้วยนะครับนะ
จอทอดจอทอด จอทอดจอทอดน้ำผึ้ง
ตาทีเต้นน่ะไปจอเต้นน่ะจอเลยคือจอท่อที่ตาว่ากับเท่น้ำ
ระวังลูกนะระวังลูกสาวผู้หญิง
จอทอด จอทอดจอทอด
จะท่อ
จอทอดจอทอด
โอ้เป็นบ้านแบบน่าอยู่ธรรมชาติดีนั่นเนี่ย อ่า เป็นบ้านที่ธรรมชาตินะครับ แล้ว ได้บรรยากาศที่นี่มาโอ้เนาะ แต่ ขนมนมเนยให้ผู้พิการเด้อพิเศษแน่เบื้องเรา เดี๋ยวลงตา
เอาคนพิการไงจะเอาของให้ เอาของให้เด้อเดี๋ยวให้ของให้
ดีใจ
ดีใจของด้านหลัง
เดี๋ยวหลวงตาเพิ่น
รถตู้ได้รถตู้ได้รถตู้
ดูแลพิเศษหนึ่งเด็กพิเศษครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดทางช่อง YouTube บ่าวทินทีมผู้ไทยนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ไลฟ์ด้วยนะครับนะ ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่าน